คงต้องลืมไป ไอ้พวกกล้าลองดี จะให้ข้าทำใจ ให้อภัยไม่มี พิษแค้นยังคา ฟังลึกใจเรา ข้าไม่คิดเยียวยา
จะแค่และเผา
ภาระที่ยังรอทำ เวรกรรมที่รอสะสาง ใครสันติเจรจาก็ทรยศหักหลัง
เจ้าหญิงจะต้องชดใช้ วันนั้นที่ทำเอาไว้
อะไรที่มันได้พลาดไป ลมพายุมาเห็นเป็นเมฆดำ มัวมนไร้ทางให้หลบ เยือกยาวหาเปิดเทเข้าลมและกระหน่ำ ดิ่งดึงให้จม ดิ่งดึงให้จม แกต้องชดใช้จนบรรลัยไปต่อตา และก็ต้องล้างกันด้วยเลือดเอามือทา สาดสาดแค่ที่ให้เลือดน้ำมาดิ่งดึงให้จม ให้แกระทา คิดช่วยโลกกันที่มืดเบลอ จะรับได้ไหมการทวงคืนที่ต้องเจอเจอ เอาคนรักแกมา กรีดให้เลือดเต็มตา และแกช่วยเขาไม่ได้จะทนได้ไหวเหรอ แกจะจำทุกภาพเขาร้องไห้รำพัน แต่ไม่อาจช่วยคนรักที่ถูกปลิดวิญญาณ แกคงได้ซึ้งในความเจ็บทรมาน และคงได้รู้เข้าใจในเหตุผลข้านั้น ลมพายุมาเห็นเป็นเมฆดำ มัวมนไร้ทางให้หลบ เยือกยางหาเปิดเทเข้าลมและกระหน่ำ ดิ่งดึงให้จม ดิ่งดึงให้จม แกต้องชดใช้จนบรรลัยไปต่อตา และก็ต้องล้างกันด้วยเลือดเอามือทา สาดสาดแค่ที่ได้เป็นน้ำป่า ดิ่งดึงให้จม ให้แกระท